เท่านี้คุณอยากให้คนหมดใจเนี่ยเห็นคุณค่าคุณ คนขอเลิกขอลดสถานะขอหย่าเริ่มเห็นคุณค่าของคุณตอนไหนครับตอนที่เขารู้สึกว่ามันมีความขาดแคลนในความสัมพันธ์ ถ้าเขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้เขาไม่กลัวการสูญเสีย เขาจะมองว่าคุณเป็นของตายคือรู้สึกว่าจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้สนใจก็ได้ไม่สนใจก็ได้ทักก็ได้ไม่ทักก็ได้โทรก็ได้ไม่โทรก็ได้เพราะอะไรครับเพราะรู้สึกว่าคุณยังคงอยู่ที่นี่ตลอดเวลาแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณทำให้เขากลัวการสูญเสียมันจะทำให้ มนุษย์มีแนวโน้มที่จะหวงแหนสิ่งที่ตนเองกลัวจะสูญเสียไปและสิ่งนี้เนี่ยจะเริ่มเห็นคุณค่าของคุณ 2.5 เท่าครับ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าคุณทำให้เขากลัวที่จะสูญเสียไปเนี่ยคนมันจะเริ่มกลับมาประพฤติตัวดี take care เอาอกเอาใจคุณดีครับ
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ